สวัสดีตอนเช้าสวยๆทุกคน สบายดีวันพฤหัสเด้อทุกคน ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะไวอีหลี มื้อนี้นุชก็อยู่เรือนทุกคนบ่ได้ไปไส <laughs> บ่ได้ไปไสเนาะ ลมหนาวแฮงแฮงสองมื้อแล้วทุกคน สิบโมงปลายแล้วเด้อทุกคน แต่ว่าลมมันแฮงนะ มื้อนี้ก็เลยนุชก็เลยว่าสิไป หาเก็บมะกอก หลานก็ไปโรงเรียนทุกคน ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อก็คือ เลี้ยงควายนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ปล่อยแล้วเพราะว่า อันนั้น เขาเจ้าแล้วนาหมดแล้วเนาะ งัวควายเขาเจ้าก็ปล่อยตามทุ่งตามคางหั้นน่ะ เสียงอาจสิเบาๆก็บ่จักเนาะ สามโมงมันก็มาทุกคนควายก็ได้ สิพาทุกคนไปเก็บมะกอกอยู่กลางทุ่งพูน เมื่อวานนี้เก็บมาได้สี่หน่วย เอามาไว้ใส่แจ่วเอามาไว้ใส่ ตำบักหุ่งใส่หยังก็ได้เนาะ มะนาวแพงช่วงนี้ บ่แม่นช่วงนี้ดอกเนาะ แพงตลอดอยู่แล้ว มะนาวคือแพงตลอดอยู่แล้ว สามหมากห้าพัน สามหมากสิบบาทบ่ หรือว่าเท่าไหร่นี่แหละ ไปตลาดนะ มันแพงแล้วก็ ใช้ใช้เป็นบางอย่างเนาะมะนาวนะ ในเฮือนที่มี ตำหุ่งเนาะ มะเฟืองก็มี มะเขือเอิกก็มี มะนาวก็ใช้อยู่แต่ว่าใช้เป็นแบบบางครั้งบางคราวนะ ถ้ามันมีก็ใส่ ถ้ามันบ่มีก็ สิบ่ใส่ เพราะว่ามันแพง <laughs> ปลูกยากทุกคนก็จะว่า ต่อตาลองเบิ่งเนาะ แต่ว่ามันก็ปลูกยากอยู่เด้ บ่ง่ายคือกัน ไปสิพาไปเก็บมะกอกพุ่นทุกคน จักสิมีหรือบ่ จักสิทันงัวหรือบ่เนาะ มันลมย่านว่ามันล่นเนาะ ผู้ กกอยู่พูน เมื่อวานนี้นุชไปหาคุด ก็เลยเก็บมาได้สี่หน่วย แต่ก็บ่ได้หยังดอกทุกคน ไปหาคุดก็ได้บ่มีหยัง ทุ่งนาตอนนี้ก็สิ แบบโล่งๆว่างเปล่า มีแต่ตอเฟืองเนาะทุกคน เพราะว่าเกี่ยวข้าวหมดละ เกี่ยวข้าวหมดละ คนข้าวแล้วมันละนานี้ก็จะเป็นหน้าแล้ง ชาวบ้าน บ้านนุชเขาเจ้าก็สิเข้าดงเข้าสวนเนาะ ไปก้นมันทุกคน เข้าสวนไปก้นมัน โอ้มีคนเก็บแล้วบ่เนาะ ลูกไม้ก็มีพอได้แกงอยู่ทุกคน แกงแหน่งมัน แกงมันนั่นก็กินผู้เดียว ก็เลย บ่ได้หา นี่หน้าแล้งเนาะ ลมแห้ง กลางคืนนี่โคตรหนาวเลยทุกคน หนาวแหน่งมันเนาะ ด้วยแมงมันมีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ ยามนี้มันที่ค่อนข้างที่จะเป็นแม่เป็นแบบนี้ นี่ เอามาใส่บ้านนะนี่ ต้องต้มแบบว่าจืดๆถึงจะกินได้ นี่หาแหนงมัน เด้นะคนหาอยู่เด้ คนซับไปละ หาก็หาเมื่อเมื่อได้นี่อืม ตามท่งตามคางก็สิแบบนี้เลยทุกคน ก็มีน้ำน้ำห้วยก็สิมีอยู่เล็กน้อย ทางลงไป มีอยู่ยังไหลอยู่ตอนนี้ยังบ่แห้งค่ะ เดี๋ยวประมาณเดือนสี่เดือนห้าก็แห้งครับแต่ มีแต่งัวแต่ควายเต็มอยู่ เขาจะปล่อย คืองัวควายอยู่นี่ปล่อยได้ได้ทุกคนปล่อยได้ก็สิบ่ได้มีอัน ปล่อยได้แล้วก็ ถ้ามันบ่มาเนาะก็สิไปหาแต่ก็แบบลักของกันหรือขโมยของกันนี่ มีแต่แต่ว่าส่วนหลายสิบ่ค่อยมีเนาะเขาเจ้าสิ บ่ได้ลักของกันหลาย เพราะว่างัวควายปล่อยแล้วมันก็มาถ้าบ่มาก็บ่หา หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเหี้ยนี่ ก็สิบ่ค่อยมีนะโดนๆเนาะบ่ค่อยได้ยินว่าสิมีงัวควายไผเหี้ยนะ มีแบบเป็น โดนๆมีครั้งหนึ่งนี่แหละ ไม่ค่อยมีเหี้ยหรอก เขาก็จะยังหลายเนาะ มนุษย์มันบ่มี มีอยู่ห้าตัวก็ตายซ้ำตัวหนึ่ง หอดกกมันทุกคน กกอยู่ในนากับเจ้าเนาะอยู่ในเถียงนากับเจ้าแคมบ้านนี่แหละทุกคน นี่เถียงนาได้นี่จะว่าไง นี่กกมะกอก อันนี้คือมะกอกด้วยทุกคนใบมันร่วงมันละเหลือแต่หมากมัน จะสิได้จากหน่วยหรือบ่ ยันว่ามันร่วงเนาะเพราะว่ามันลมแต่ว่ากระย่านบ่ทันงัวนะเพราะว่าตอนเช้างัวควายมันลง เออ เออมีมีมีเลยทุกคน มันซุกแล้วเนาะ นั่นมาบ่ได้ นี่ดิเออ นี่นี่นี่ เออ โอ้มันแตกมันถึกดินแล้วมัน ร่วงนี่บัวนะ สองหน่วย เออ สามหน่วย หล่นน้อยแท้ งัวกินหมด นี่ดิ งัวมาร่วมกินหมดเลย เป็นหล่นน้อยแท้ เตรียมถุงมาบักยังไง เบิ่งเตรียมถุงมาใส่มะกอก มันบ่หล่น ลมแรงก็ได้ว่าร่วงได้เนาะ บ่หล่นเลย สามหน่วยเองมันสูงเนี่ยเต็มอยู่ทุกคน แต่ว่าเอาบ่ถึง อันนี้มะกอกธรรมชาติเด้อทุกคนบ่แม่นมะกอกน้ำหรือว่ามะกอกอิหยัง เตรียมถุงมาบักใหญ่ๆ ได้สามหน่วย มันบ่ร่วงทุกคน มันบ่หล่น มันยังสุกบ่หลายบ่เนาะ ลมแรงปานนี้ น่าสิร่วงเด้น่าสิหล่นเด้ หรือว่าเราต้องมาก่อนงัว มาตั้งแต่หกโมงเช้าอะนะ วาสนามาวัดได้แต่แหนมเบิ่ง เอาบ่ถึง เออหน่อไม้ทุกคนหน่อไม้แหนงหน่อไม้ มือทุกคนบ่ได้ด้วยกัน หน่อไม้แถวนี้ มักออกได้ทุกคน แหนงมันน่ะ ก็สิฮ้องว่า ดอนกกทองเนาะ มีหน่อไม้เด่น สมัยยังน้อยมันก็มาหาแถวนี้ได้แนว เอาไว้คนอื่นกินเนาะเอาไว้ บ่ทันได้ยากก็เลยบ่ได้หา หาก็พอได้แกง แกงนั่นแหละ นี่เมื่อวานนี้นุ่นมามาเก็บผักอีส้มอยู่นี่ หาคุดบ่ได้ก็เลยมาเก็บผักอีส้ม ที่พาไปเบิ่งผักอีส้มกินหรือบ่ผักอีส้มดังโพก มันสิเกิดตามธรรมชาติเนาะอยู่ไทยบ่รู้ว่ามีหรือบ่ ไปหาคุดบ่ได้กบจักโตบ่ได้เขียดจักโตมาขั่วผักอีส้มดีกว่า กำหนึ่งเอามาไว้นึ่งกินกับแจ่ว แจ่วปลาหรือว่าแจ่วธรรมดาก็ได้ งามงาม มันสิ ออกรสชาติแบบส้มๆอ่ะ นี่นี่ทุกคนหลายหลาย ยังอ่อนๆเลยได้นี่อืม ผักอีส้ม ฤดูกาลนี่มันสิมีเนาะยามแล้งมันสิมี บ่อนใดมันมีเชื้อมันมันก็สิออกคือกันกับผักสะแงงนี่แหละทุกคน แต่ว่านี่มันสิออกแต่แบบบ่อนซุ่มๆเท่านั้นผักสะแงงมันสิออก ทั่วทีปเนาะ อันนี้มันออกแต่บ่อนมันเคยออก ส้ม มันจะมีหากมัน โอ้ยอันนี้มันยิบอะไร หากมันน้อยๆต้องเอาเสียมขั่วเอาหรือว่าเอา มีดก็ได้เนาะ โอ้ยดึงบ่ได้ มันดินแข็ง นี่เต็มเลย เอาไป แกงใส่กบใส่เขียด แกงใส่ไก่ก็ได้หมูก็ได้เนาะ แต่ว่าแกงใส่กบใส่เขียดสิแซ่บกว่า แล้วก็นึ่งกับแจ่ว แซ่บนี่ เต็มเลยทุกคนผักธรรมชาติ นี่ ผู้ใดอยากได้ก็มาขั่วเอาเนาะ เขาเจ้าคุดกระปู แต่ก่อนมันเป็นหนองน้ำเนาะ เต็มเลย ผักธรรมชาติบ่ได้ซื้อ ได้ ได้มากอกเท่านั้น แต่ก่อนนะหาปูหาปลาก็ง่ายคนหากบหาเขียดแบบตามทุ่ง แคมบ้านก็ได้กิน ไปง่ายดินดากเอา ดินมันที่แบบว่าเป็นเออเนี่ยนะเป็น เป็นอย่างนะเป็นแห่บ่ ที่มันแตกเหิบเออ มันแตกเหิบเนาะก็มีกบมีเขียด มีเขียดน้อยเนาะเดี๋ยวนี้บ่มีเลย ขนาดแบบว่าโหเกี้ยงๆก็ยังบ่มี โหเกี้ยงๆก็ยังบ่มีฮอดเขียด ก็เสิร์นแบบแบบเอาแบบไปหาขุดแบบนี้ก็คืองมเข็มในมหาสมุทร หากินยากส่วนหลายเขาเจ้าสิ เดี๋ยวนี้ค่ะ ซื้อได้แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็สิผักยากก็สิบ่ค่อยได้ซื้อเนาะ นี่แหละนะยามแล้งเขาเจ้ามักจูดนะทุกคน นี่ ยามแล้งเขาเจ้ามักจูด ให้นาอันนี้จะจูดกับไผบ้านบ่หลายนาจัง จูดกับไผบ้านในนี้ คนจูดหรือว่าอหย่างเนาะ มันก็เลยลามไปฮอดฝุ่น อืม แต่เขาจะจูดตั้งใจจูดหรือว่าอหย่างเป็นควันไฟอยู่เลย อืม ล้มระเนระนาดเลย จะตั้งใจจุดหรือว่าอะไร เที่ยงนาเขาจะ กอไฟบ้านกอว่างใหญ่ๆ เขาจะตั้งใจจูดแล้วมั้ง เนาะ ถ้าบ่ตั้งใจจูดกับมีผู้ใดจูดบ่กล้าจูดดอกเนาะ เขาจะสิปั๊บสิไหม เออนี่เลย อืม เออไหม้หมดเลย นายดอนบ่นี่เขาจะผูกบ่หรือว่าปล่อย ก็อยู่แคมบ้านแท้ นี่ทุกคนรู้จักอันนี้บ่ กอเตยหรือว่ากกเตย ที่เขาจะเอาไปเฮ็ดสาด เห็นนุชถ่ายให้เบิ่งได้สาดเขาจะสาดแล้วเป็นอะไร อย่างน้อยก็เคยเอาอยู่ <laughs> เท่ามาแล้วขี้คลานหมดเลยทุกคน สมัยนู้นยังน้อยนะ ต้องเลาะเลาะเอาแล้วก็เอาออกมาแล้วก็เอา หนามมันออกแล้วก็เอาเหลี่ยมทางกลางมันนี่ก็เอาออก เหลี่ยมอันนี้ จะบอกว่ามือเละเลยแหละถ้าเฮ็ดทุกคน สมัยยังน้อยนุชเฮ็ด เลาะหนามมันออกแล้วก็แบ่งให้มันเป็น ผ่าครึ่งกลางนี่เนาะ ผ่าครึ่งกลางแล้วก็เอาไปตากแดด ตากแดดพอมันเหี่ยวแล้วก็เอามาม้วนมันนี่ เอามาม้วน พันพันพันเป็นก้อนเป็นก้อนประมาณประมาณนี้เลยแล้วก็ตากแดดอีกจนมันแห้งจนใบมันเปลี่ยนสีเป็นแบบ สีมันใบตายนะเนาะแล้วก็เอามารีด รีดให้มันซื่อ แล้วก็เฮ็ดไปหลายๆหลายๆจังได้เอามาสานเป็นสาดทุกคน หลายขั้นตอน อย่างน้อยให้มันมันเท่ามาแล้วขี้คาน นี่เอาได้หมดเลยได้นี่ ก็เตยนี่มากมัน มากเตย ว่ามันเตยหอมด้วยทุกคนอันนี้เตย เอาไปสานสาดได้ คือมันสานได้หมดเลยเนาะ สานสาดสาน ตะกร้าอย่างได้หมดถ้าสานเป็น เดี๋ยวนี้สานบ่เป็น <laughs> นุดลืมแล้วทุกคนสานสานนะ ก็เลยบ่ได้เอาจักสานแนวใด เดี๋ยวเมื่อสิถ่ายเบิ่งว่าเขาจะสานแล้วเป็นอะไรแล้วก็ใบอันนี้ทุกคน อยู่ไทยเขาจะฮ้องใบอีหยัง อยู่บ้านนู้นเขาจะฮ้องใบเป้า เวลาที่เขาเจ้าเอา ได้ลูกเขาเจ้าสิเอาไป ห่องแล้วก็เอาไปย่างนี่ หรือว่า เอาไปเฮ็ดอันนั้นนะนี่นี่ กุกเป้า จักจุดไทยกับเจ้าของอย่างแต่ว่ามันเป็นยาได้นี่ทุกคน เต็มอยู่บ่อึดแก่บ้านนะ กกเป้า เอาไปต้มน้ำอาบก็ได้ เออและส่วนหลายก็จะไปต้มน้ำอาบแล้วก็เอาไปย่างคนนะทุกคนเวลา ประสบอุบัติเหตุหรือว่า หกล้มอีหยังแบบนี้นะ แล้วก็สิเอาไป ปูปูแล้วก็ดังไฟไว้ตะล่างแล้วก็ เอาหอง ในเตียงเนาะแล้วก็นอน นอนย่าง บ้านก็จะเงียบเหงาได้จักหน่อยช่วงนี้ เพราะว่าก็เจ้า ไปคนมัน เอาคนบ่มีเวียกก็เลย อยู่เฮือนนะทุกคน บ่มีส่วนไหน ไปรับจ้างก็ได้เลยทุกคนแต่ว่าส่วนหลายแล้วเขาเจ้าสิมีส่วนนะนะ มีส่วนไผส่วนมัน นุชก็บ่มีหมู่ไปเนาะไปผู้เดียวมันบ่ บ่คักบ่แน่ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปแต่ว่าช่วงอัน ดำนาดำนาหรือว่าดำนาบ่ได้ไปเนาะเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวได้ไปอยู่ ไปของป้า ของแคมนาตัวเองหั้นนะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ไปเลยควัดมันควัดบ่เป็นพร้อม จะควัดแนวใดเนาะ ย่าสิไปเป็นภาระเขาเจ้าหั้นนะ เบิ่งไก่เพิ่นฟักอยู่ มีแต่ไก่แม่ ลูกก็ไปฟักน้ำแม่อันนั้นก็ได้นอนน้ำแม่ หางไก่พ่อ ได้บ่หลายของเขาเจ้าออกเป็นสิบตัว เจ็ดแปดตัวของไทยนุชออก สามตัวสี่ตัว หมาครบแล้วก็ตายแล้วก็เหลือตัวสองตัวทุก บ่แพ้บ่ผืนเลย นี่คอกไก่นะ คอกไก่แคมเฮือน ขี้ไก่ก็สิเอาไปใส่สวนผักทุกคน นี่เออป้าไปเบิ่งสวนผักนุชทุกคน นี่สวนนี้สวนปีที่แล้วนี้ แต่ว่าปีนี้มันล่มก็เลย บ่ได้อันนั้นบ่ได้ปลูก บ่ได้สร้างกระต่ายให้ทางนี้มันห่ม อืม อันนี้กกดอกไม้ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนแล้วเนาะกกดอกไม้ กกใบกะเพรา นุชพัดกินตลอดเลย นี่ผักแพรวเลยทุกคน ผักแพรวนี่เอามาปลูก งามงามจนหมดคุ้มมาขอไปปลูกนะ ชาวบ้านแบบ คนนำ ใกล้เคียงแบบนี้ทุกคนมาไปปลูกอันนี้ก็ผักแพรว นี่ผักแป้น ที่เขาจะเอาไปใส่ผัดไทยนะเขาจะฮ้องอย่างนะ บ้านนู้นที่ฮ้องว่าผักแป้น เอาไว้ใส่อันโอลูไม้หรือว่า ซุปลูไม้เนาะ ใบกะเพรา กะเพราแดง นุชก็คือเอามาตะพุ่นเลยทุกคน แล้วก็มันล่นแล้วมันก็ขึ้น ก็บางถั่วแห่ก็คือได้กินแล้วทุกคน นี่ เป็นมากแล้วจนแก่เนี่ย แก่ละ เมื่อวานนี้นุชก็ตำกินเมี่ยงบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิกินหรือบ่เนาะ ตำกินเมี่ยงมังถั่วแห่ กล้วยตานีก็มีทุกคนนะ เมื่อหันมันหักเครือหนึ่งน้องสะใภ้กับน้องชายมาเอาไปกินสองเทื่อละบ่ได้เอาไปขายนุชก็ได้ มีแต่ให้คนนำมื้อนี้แหละถ้าเขาเจ้าอยากก็ได้เนาะ บอกเขาเจ้ามาเอาถั่วแห่แต่สะอ่อนมันถั่วแห่ ลมแหง มีส่วนผักหอมห่อ ผักหอมห่อก็คือ บ่ค่อยงามปันใดมันเป็นดอกหมดละทุกคน <laughs> แล้วกันนี้คือส่วนผัก ผักหอมป้อม บางผักผักกาดมันหวานแล้วมันบ่ขึ้น ผักบัวก็ได้ ฮอดบ่ ไปแล้วก็สิไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งทุกคน คลิปนี้สิยาวไปหรือบ่เนาะถ้ามันยาวเนาะก็สิตัดเป็นสองคลิป เบิ่งอีกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดสดๆร้อนๆแต่ว่าไก่ย่าง ไก่ย่างอีหลีเนาะ จนบ่เป็นตาสิได้กิน เบิ่งมาย่างของนุชเมื่อวานเลยนุชเอาขี้แกบใส่แล้วมันแหนมเห็นเข้าอะนะขาวๆเข้ามาย่าง ก็มาอื้อนุ่นงามๆมันย่างจนว่า นี่ก็คือห้างห้างที่ไว้ปลูกตั้งแต่ยามฝนนะทุกคนนี่เห็ดห้างสูงๆแบบนี้ไก่สิได้บ่ย่างเนาะยามฝน ตั้งแต่ยามฝนนี่ ผักกาดขาว แล้วก็มีสะระแหน่ ผักบัว อันนี้ปลูกตั้งแต่ยามเกี่ยวข้าว นี่ผักกาดขาวนุชนี่ก็คือเด็ดกินได้ตลอดทุกคน กินได้ตลอดเลยตะดนละยังบ่หมดอยู่ กกงามๆอวบๆปุ๋ยก็คือบ่ได้ใส่เด้อทุกคนบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ด ใส่แต่ ขี้ไก่ นี่ เบิ่งผักสะระแหน่งามงาม งามงามแท้ๆอยู่ลาวเขาจะฮ้องผักอีเสริมเด้อทุกคนผักหอมอีพ่อว่านเป็นดอกละ เด็ดกินอยู่เรื่อยๆนี่ พอได้กินพอได้เด็ดทุกคน อันนี้คือส่วนใหม่ ส่วนใหม่ก็บ่งามทุกคนมึงเนี่ย ไก่มันย่าง พุ่นมันก็มาอื้อนุช โอ้ อืม บ่งามเลย ปลูกอหย่างก็บ่เป็นตาสิได้กินเนาะ คดน้ำก็สิเอาน้ำบาดาลนี่แหละทุกคน ไดเอาแล้วก็มาพักไว้คืนหนึ่ง ผักบุ้ง เห็นเขาเจ้าปลูกคือว่างามๆเนาะ ใน ในติ๊กต็อกนะ ตัวเองปลูกสิได้กินหรือเปล่า มันบ่งามมันงามนี่ทุกคนมันล่ม มักถั่วก็ได้ บ่งามเลย จักมันเป็นหยังมันตาย อันนี้ผักกาดโสมนะมา ตอนปลูกใหม่ๆป๊าดไก่ย่างจังว่า ดูว่ามันสิเหลือให้นกจะงอกอยู่บ่มันเหลืออยู่เด้ทุกคน อันนี้คือผักอันผักบัวนี่คือผักบัวน้อยเด้อทุกคน ผักบัวห่อน้อยๆนะ ผักบุ้งก็ได้วาดบักหลายๆมันบ่ออก ไก่ย่าง อันนั้นคะน้าทุกคนถ้าเบิ่งสิเป็นกกหรือบ่ มันงาม นี่ผักบัว ผักกาด อุ้ยแดงกิ๊กซี่กินนุกก็สิพยายามเอาขี้ไก่มาใส่หลายๆผักกาดหิน ผักกาดแง้ม บ่ค่อยงาม ก็มักถั่ว อันนี้มันเหมาะประทานกันเพราะว่านุช ปลูกแล้วมันออกกกเดียวนุชก็เลยมาปลูกซ้ำอีก มันกกมักแตง ตายละ ไก่ย่างเมื่อวานนี้ทุกคน โอ้ยคือสิบ่ได้กินเนาะ ข้าวกับข้าวกับแท้ สารปานนี้แล้วก็ยังเข้าได้นี่ทุกคน มันบินเข้า สูงปานนี้ สูงจนท่วมหัวแต่บินเข้า งามบ่เหือนปลาไข่ทุกคนงามเนาะ เหือนไม้ สวยๆ นี่เล่าเข้านุชเองทุกคน โอ้ย คลิปนี้กับสิขอ ลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้เด้อทุกคนจังใดกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชได้ด้วยทุกคน อย่าเพิ่งลืมกันเด้อทุกคนคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะพาไปเก็บมะกอกพามาเบิ่งสวนผักเนาะผู้ใดอยากให้นุชเฮ็ดคลิปแบบใดก็อ่า คอมเมนต์บอกได้เด้อ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดี